แม่สะเรียงนะครับ จองโรงแรม Riverhouse ไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้เป็นบ้านไม้นะครับ บ้านไม้เลย นี่ฮะ จองห้องพักไว้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ โอ้ฝนตกทั้งวันเลยไหมเนี่ย
อ๋อเพิ่งตกอะค่ะ
เพิ่งตกละ อันนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ อาหารเช้าเขาก็ให้เราเลือกไปเลยนะ ตอนเช้าจะได้กิน เดี๋ยวไปดูด้านหน้าหน่อยนะครับ อันนี้เป็นส่วน โต๊ะอาหารนะ โอ้ ด้านนอก วิวดีเลยตรงนี้ครับ นี่ โอ้โห หวังว่าพรุ่งนี้เช้าคงฝนจะไม่ตกนะ จะได้นั่งกินอาหารเช้าสวยๆครับ นี่ครับ วิวดีเลย นี่ครับ นี่เป็นห้องพัก นี่นะ ด้านบนนี่เป็นห้องพักครับ ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูห้องพักกัน เดี๋ยวขึ้นไปดูห้องพักกันนะครับนี่ จะเป็นบ้านไม้ทั้งหลังเลยนะ โอ้ดีมาก นี่ ห้องเบอร์ 25 นะครับ เรา request เป็นห้องริมน้ำ อ่ะ26 24อ๋อ งงละ ถามเขาละ อันนี้ห้อง 24 อันนี้ห้อง 26ไอ้25นี่มีเลขห้อง อ๋อ งงเลยครับ ถ่ายก่อน นี่ครับห้องพัก นี่ครับห้องพักวิวแม่น้ำนะ เห็นวิวแม่น้ำด้านนอก อ๋อเป็นห้อง connecting กันอ๋อ เดี๋ยวดูที่มีอะไรบ้างอันนี้เตียง 6 ฟุตนะครับ อันนี้เป็นห้อง connecting กันนะ อันนี้หมอน เสริมนะ อันนี้ ห้องน้ำ โอเคครับ แอร์เนอะแอร์ก็ยังใหม่นะ ยังใหม่อยู่ อาหารเช้านะครับ อันนี้เป็น ไข่กวนนะ อันนี้เป็นชีสออมเล็ต แล้วก็แยมจะเป็นแยมท้องถิ่นนะนี่เป็นด้านล่างเป็นแยม ลำไยนะ แล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวลองกินกันดู อันนี้ แยมลำไยลองกินดูดิเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าเป็นลำไยอ่ะ หวานไม่เฉย
ไม่มีกลิ่น
อืม
ที่พักก็มีจักรยานนะครับ ปั่นฟรีนะจักรยาน